ໃຜຊິຖ່າຍເອົາເຈົ້າ ໜ້າດຳບໍ່ດຳ ໃຜຊິຢາກຖ່າຍເຈົ້າ. ພີ່ນ້ອງຍ່າງເດ້ນີ້ <laughs> ນີ້ໄດ້ຜູ້ເບົາໜ້າ ໝູ່ເພິ່ນແລ່ນຕູບຕະນະ. ເບິ່ງທາງນີ້ກ່ອນ. ໂອ້ ມານີ້ກໍມາເວີຍ ເຈົ້າມາຈັ່ງໃດເວີຍ ຫົວໜ້າສີກະດາດເດ້ນີ້ ແພດບໍ່ເຈົ້າ?
ມາຕິດຕາມ ຢ້ານມີຜູ້
ເຈົ້າ ໃສຄືບໍ່ເຫັນລົງມັດເຂົ້າກ່ຽວເຂົ້າ ຈະລົງຢູ່ບໍ່?
ໂອ້ ຂ້ອຍບໍ່ລົງກ່ຽວເຂົ້າ.
<laughs> ໂອ້ ຜົມເລີຍຖ່າຍຕອນກ່ຽວເນາະ ເຮັດຫຍັງໄດ້ນີ້?
ຕຳບັກຫຸ່ງ ກູບອກໃຫ້ເອົາປາແດກມາ.
ຖ້າເຫັນເຈົ້າຫັກໃສ່ ຂ້ອຍເປັນສາລະວັດເນາະ ກໍວ່າຊິລົງກ່ຽວແພງ.
ຄົນເອງກໍຊິບອກໃຫ້ກະປຸ້ນກັບຜັກເດີ.
ໂອ້ ໜ້າຜາກບໍ່ມີເລືອດຍຸນນີ້. ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງທັງຊ່ອງຢູທູບ. ມື້ວານນີ້ໄປຂົນເຂົ້າຊ່ອຍມາສອນເນາະ ມື້ນີ້ໄປຕີເຂົ້າຊ່ອຍອາຢູ່ບ້ານເກກູອີກພີ່ນ້ອງ. ຄືເວົ້າຫັ້ນແຫຼະ ກະເຮັດຄລິບຕາມລະດູເນາະ ບໍ່ແມ່ນໝາກໄມ້ຕາມລະດູໃດ. ຊ່ວງນີ້ກະຍາມຕີເຂົ້າ ກ່ຽວເຂົ້າ ກະເບິ່ງບັນຍາກາດກ່ຽວເຂົ້າຕີເຂົ້າເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຕອນນີ້ກຳລັງເດີນທາງ ກຳລັງຮອດວາປີພີ່ນ້ອງ. ນີ້ກຳລັງຮອດບ້ານວາປີ ໄປຊ່ອຍອາ ໄປຊ່ອຍອາຊ່ອຍປ້າເນາະ ຢູ່ບ້ານເກກຸ ໄປຕີເຂົ້າຊ່ອຍລາວ ຂົນເຂົ້າຊ່ອຍລາວມື້ນີ້. ໄປເບິ່ງບັນຍາກາດພີ່ນ້ອງ ທຳມະຊາດມ່ວນໆນຳກັນເນາະ ວ່າຊິເປັນແນວໃດ. ຫາກິນຕົ້ມໄກ່ຢູ່ໄຮ່ຢູ່ນາເດີ ເອົາວົງເດີ ເບິ່ງເດີບັນຍາກາດມື້ນີ້ ໜາວຍ່າງແລ້ວມື້ນີ້. <laughs> ພີ່ນ້ອງ ໃຜເຄີຍເຫັນບັນຍາກາດລົດໄຖແກ່ລົດຈັກ? <laughs> ໂອ້ຍ ຫາເວີຍ ທຳມະຊາດເຮັດໄປໄດ້ບາດນີ້ ລົດໄຖແກ່ລົດຈັກພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ບໍ່ໜ້ອຍຕົວນັ້ນ ເທ່ເທ່
ບັກຫົວໂລນ ນັ່ງລົດໄຖເສີຍ.
ໂອ້ ຄົນຂັບກໍແນ່ນອນ
ຕົວນີ້ເດັກນ້ອຍຄັບ
ຢູ່ບັກກີກູ
ຖ້າເຂົາບັກກີກູພີ່ນ້ອງ ນີ້ມັນເລົ່າໄດ້ນີ້. <coughs> ໃສ່ບໍ່ເອົາວົງວ່າກົກໄຮໃຫຍ່ຢູ່ໃສ? ກົກໄຮໃຫຍ່ເພິ່ນວ່າເພິ່ນຫຼີກັນ ເພິ່ນຍິງກັນນະ.
ໂອ້ ບໍ່ນາຢູ່ໃຕ້ລະບໍ່?
ກົກໄຮໃຫຍ່ຫັ້ນໃດ? ລາວວ່າລາວຍິງກັນໄດ້ຫັ້ນບໍ່?
ນີ້ແຫຼະ ແຖວນີ້ແຫຼະ.
ຕອນລາວຍິງກັນ ລາວຜູ້ດຽວບໍ່ ຫຼືວ່າມີເຈົ້ານຳ?
ໂອ້ ກໍມີໝົດ ຫຼາຍຄົນ.
ແຕ່ຍິງກັນແນວໃດລະ?
ສັດຕູ ທະຫານຄູ່ມື້ຫຼາຍໆ ຍິງຄູ່ມື້.
ບໍ່
ຄຸນນາ ຜູ້ໃຫ້ເດ ຕໍ່ກັບບັນຫາ
ໄດ້ຍິງກັນຢູ່ບໍ່ລະ?
ໂອ້ ຍິງຢູ່ໄດ໋ ໄປກຸບເດ້ໝົດລະ.
ບໍ່ຕາຍ ບໍ່ມີໃຜຕາຍບໍ່?
โอ้ทางบ่อยบ่อย โอ้บรรยากาศบัดกิโก้พี่น้องฟังนี่เป็นบ้านคนเป็นเฮือนคนฟังนี่ บัดฟังนี่เป็นทงไงทงหน้า โอ้ล้างผู้สมปอย FC ตั้งไกลคือสิโพดอก FC ไกลๆสิโพอยู่ดอกโอ้ต่างกันดิ ไปเอาก้อนเอิดหรอบ่ เบิ่งอีสานบรรยากาศโอ้พี่น้องมื้อนี้ออกมาหน้าห้องย่างห้องย่าง เจ้าเบิ่งกระวงเอ้ยคือบ่แม่นออกมาหน้านี่มีแต่รถเก๋งรถวิโก้นี่
จักมาหวดแป๊บเดียวกันเลยเอาเด้ฮะ
หวดไอ้ยังไม่แต่หยา
หญ้ากระตัดเลยเฮาจะบ่ได้เสียเวลา
โอ้เนาะอีหยังนี่น้ำผากบ่รู้ว่าล้านสิว่างเขานี่ สมว่าโผลมาเรือแท้
ขนาดตั้มใหม่นี่นะ
เอาว่าคนเขาบ่พ่อช้อนมึง
หัวเลินเบิด
มันรถจักร
จะมาแลนมา
ๆพี่น้องไม่เคยเห็นนี่คนผ่านหน้าดำนี่
มันมาแล้วตีปาก
แต่ อาเด้อากุมาเด้
เดี๋ยวเขา
นี่เบื้องผู้นี้อยู่เบื้องซ้ายอากุมาอยู่เบื้องใด
เบื้องเดียวกัน
บ่กลัว
เบื้องซ้ายกันบ่เบื้องขวา มีนิทานนี่พี่น้องตะกี้นี่พาแผดนี่
ไปลักขี้ย่างเขา
เกิดคู่กัน
ลักจูดขี้ย่างเขาเกิดมากนาดำ
จักแล้วจักหลักที่ช่างแล้ว
เก็บบอดี้งอมึงงอ
ไปลง
ไปสิตีสะอาด
ลง
ข้าเห็ดกิน
โอ้ยข้าเห็ดกิน
บ้านโล
ไปซะลง
ไปเบิ่งปลาเขาค่ะไปเบิ่ง
บรรยากาศ
เกี่ยวแต่ยาบ่
เอาวงดิบัดใจเลยเอาวงเลย หมดแล้ว
ตาม
เอาลงยูทูบ
โทรหาข่อย
ว่า
โทรบ่ได้
มันนี่ยังอะนะ
มันเรื่อง
สมคือหากใหม่นี่
ไม่บาจ้ะ
ฮะ
มัน
บุทุกสิผูก
บ่
โอ้พี่น้องบรรยากาศมัดเขาหน้าบ้าน หน้าตาบริเห็น มืดปฏิบ เห็นว่าคนไทยนี่คนก็มัดกันนี่
มาดอกมันยืนอยู่ซื่อ
สิว่าไทยสิบ่แม่นได้นี่เห็นบ่ตอกนี่ ไป บ่ได้เก็บภาพในได้หน่อยหนึงขึ้นว่ากัน โอ้เมื่อยพี่น้อง กำลังมัดเขาแล้ว ตอนมัดบ่ได้ถ่ายบ่มีผู้ถ่ายให้บอกให้บางนี้ถ่ายให้ก็บ่ถ่ายนี่ คิวดองมืดเลย ไผสิถ่ายเอาเจ้าหน้าดำบ่ดำไผสิอยากถ่ายเจ้า โอ้เฮ้ยโยแซ่บบ่ พูดเป็ด ทีมงาน บ่กินข้าวมีใหญ่มึงเว้ย
ท้าเหรอ
โอ้ยอาย
ไม่ไปเปิดแล้วเล่ คนก็จอดอยู่ไม่นี่เนาะ
คนผ่านหน้าดำพี่น้อง
เป็นคนฝ่าดีแล้วก็เป็นคนหน้า
นี่ พี่น้องย่างเลยนี่ <laughs> นี่ได้บุเบาหน้า หมู่เพิ่นแล่นตูบตะนะ
เจ้า
เบิ่งทางนี้ก่อน โอ้มาถึงก็มาเว้ยเจ้ามาจะได้เว้ย คนอาซีกระดาษได้ดิ แพทย์บ่เจ้า
มาติดตามอย่างนี้ผู้
เจ้า ใจคือบ่ให้ลงมัดเขาเกี่ยวเขา จะลงอยู่บ่
ดูคอยบ่ลงเกี่ยวเขา
โอ้ผมเลยทายตอนเกี่ยวเนาะ เฮ็ดจังได๋นี่
ตั้งมาหุงกูบอกให้เอาปลาแดกมา
ถ้ายังเจ้าหักใส่คนเป็นสารวัตรเนาะ เพราะว่าสิลงเกี่ยวแพง
คนเอกมันสิบอกใส่กระปุ่นกับผักเด้อ
โอ้ หน้าผากบ่ได้เดินยุ่นนี่ นี่เด้อพี่น้องอยู่อเมริกาผู้ใดอยากได้เมียอันนี้ผู้สาวด้วยดิฝรั่งมาจีบมาแน่นี่ให้เอาวงจีบให้ กินยังปลอ
กินหวานมานี่หวาน หวานมัน
กินลายได้หวานเลย นักเลงมาทุกปิ้วก็มา
บ่ไล่ดอกกินให้อิ่ม
ปั้นเขา
หวานกิน
ยังคือจักตอกอ้าว
เสียบซี่
เสียบซีนหรือว่าจักตอกมาถั่ว ฮะยัง บ่มีคือกัน
โทรห้าวง
บ่มี นี่ข่อยถ่ายเป็นวิดีโอเอาซื่อๆแล้วข่อยจะไปลง YouTube ข่อย
แต่อาจารย์มาใส่ปลาห้อย
โอ้หลายลิมันบ่เกือบ30ผมบ่ได้คนนี่
โอ้ยมันลายอยู่นะ
หาคนมา
บัดยามเกี่ยวหันบ่มีว่าลายบัดยามบ่เกี่ยวลายลาย
แล้วเกี่ยวแล้วหลายๆเนาะ
ลายยามบ่เกี่ยวแล้ว
เอาหมูมาตอนแล้วเลยมันจะง่าย จะมานอนพี่บ่คืนนี่
แนวมันถ้าบ่มานอนน่ะสิเฟิงบ่ปานนี่บ่ทันแล้วดอก
นี่ยังกินสมบ่นี่
ตำบักหุ่ง
โอ้ โอ้ต้มไก่ต้มเป็ดบ่นี่
จะกินบ่
หมอบูดเขาก็มาฮอดบ่ได้เฮ็ดเวียกงานกินข้าวแหละ
มีเต็มแล้วแต่บ่ต้องมา
มาพอ
บ่วันข่าวนี่
ตัวเหี้ย
เนาะ
มา อยู่นำเอาจ้อง ใช้ซอยผัก
ยังจะมากินข้าวเป็นพระเป็นหยัง กินเป็นยอมเป็นยอมยอมให้ยอมมัน
โทรศัพท์เด้อ เบิ่งแน่คิวเด้อ
เอาเบิ่งคำตาสวดเบิ่ง
เจ้าดื้อพี่ย้วน
มันไม่เอาก่อน
ไป
กินข้าวนี่นะ
หกบ่หกพี่เต้นน้ำ
น้ำสิปักมันอยู่น้ำยา
พอมัดเขาอยู่
โอ้เรากินเด้
ยืนเห็น
เรากินบางอย่าง
ตำบักหุ่งยั่ว
พอจะมานำจังคือ
ใส่ไก่ยั่ว
ใช่ โอ้ เขาว่าใจปึกใจนาได้กินแต่ไก่
ๆขอให้มันนาไปเถอะ
<laughs>
อยากฮะ ดินอยู่นี่ สิไปหาน้ำพ่อ
โอ้ เบิดบ่ปลอฮะ ปลอเบิดบ่กินฮะ
มีแต่ข้าวปุ้นล้วนๆ นะ บ่ได้
นี่แหละสิกินกับบักกิ้วนี่ หมดบ่หมดก็ดี
ถ้วยใหญ่ ถ้วยใหญ่กว่าหัวบักกิ้วอีก ลูกมาบูดนี่ บักกังลิง
บักลิงกัง
ลิงบาบู
ที่ว่าเขาบ่หมด เขากิน เขาบ่ได้กินข้าวนี่ ข้าวปุ้น
เขามีหางนี่แม่นบ่ได้กิ้วนี่
2 โลยังหมด
มันลิงคักๆ เลย เขามีหางนี่
แม่นบ่ โอ้ จะมาเว้าหลานกูแน่น่ะเด้
มากินข้าวอีกแล้ว
กินหยังเลยลุงหลอม
กินนี่แหละต้มเป็ดนี่
หมดแล้วนะหมอต้มเป็ด
เอาไว้ให้บักตะมุน
ตอนนั้นโทรไปมาเกี่ยวเขาเด้อ เออ ยายพอช้อนไปตัด ไม่จัด
โอ้ พี่น้องนี่ อีพ่อตึกแฮในหนองนี่ บักซอสก้อยปลาใส่หมูแดงสดๆ เลยนี่
คักอันนี้ว่ะ
ปลาตึกนี่นี่บ่ หมูแดงนี่บักเมียนตึกอันนี้นี่
โอ้ คัก
เบิ่งสิซิม
กลัวคักเลย
โอ้ พี่น้อง บ่เว้าหลาย
ล้างผักซอยผักมา
เสียงลิ้นเลย
เอาเหรอ เอาเนาะ
<laughs>
อ้าว ระหว่างกินข้าวเขาถ้วยข้าวบ่ติ แม่น แม่นบ่ เออ เอาละก้อยเลยล่ะ มา งมมา งมมาจ้ะ บอกให้หมู่เมียเฮ็ดแจ่วนะ
แล้วช้อนมึง ช้อน เรียกมึงอยู่ไหนเบ็ด มึงว่าอยากได้เอาเบ็ดไปใส่ มีสองคน
ฮะ
ผู้ในได้ดี
หมู่เจ้าเองบ่พี่
ผู้เฮ็ดได้ดี
ตีเขาพี่น้อง
โอ้ย ผู้มาอีก
เมื่อย
มันตกที่ใด เต้นมันใกล้ๆ กัน
โอ้ สาวเอื้อยสาวน้องยิ้มอีก กองลือน่ารักเว้ย <laughs> คนบักหน้าจมตาดีว่าซื่อลือ เด้ จะเข้าไปเบิ่งโลดนะ เจ้าเองในยูทูบมาเลย หน่วยงาน น้องย่าง โอ้น ผู้สปอยเอาวงเลย โอ้ สำคัญข้อมือพี่น้องเอ้ย ข้อยเป็นคนเอาขึ้นเลียนรถ ດຽວເຮັດໃສ່ໝູ່ກ່ອນ ຈັ່ງຊິມາຢູ່ໂປ້ ເຂົາຍ່າເຂົ້າໃສ່ໝູ່ຫັ້ນ.
ໂອ້
ນີ້ເອົາວ່ອງໝໍ ນີ້ເອົາວ່ອງໝໍນີ້ຂີ້ຄ້ານຂະໜາດນີ້. ເອົາວ່ອງເມຍສາມຄົນແຫຼະນີ້ ເອົາວ່ອງນີ້.
ໂອ້ຍ
ມັນວ່າລຽນສູດແລ້ວ ມັນວ່ານີ້. ນີ້ເອົາວ່ອງກະເທີຍນີ້ ບໍ່ເຮັດນີ້ກະເທີຍນີ້.
ແບກເຂົ້າ ແບກເຂົ້າ ແບກເຂົ້າ.
ເຮັດກະຕາເຂົາບໍ່ຈື່ດອກ. ເຮັດຄືຫຼໍ່ນີ້ເນາະ.
ໂອ້ຍ ຄົນມັນຫຼໍ່.
ເອົາເມຍສອງເມຍສາມ ເຮັດຄືຫຼໍ່ນີ້.
ໂອ້ ໃສ່ຕົວເອງເປັນ ໄດ້ກິນຂອງເມຍເກົ່າເລີຍ.
ເມື່ອຍບໍ່ເວີຍ? ບັດເອົາເມຍສາມສີ່ຄົນບໍ່ເຫັນເມື່ອຍ.
<laughs>
ຂ້ອຍເປັນຄົນຍໍເຂົ້າຢູ່ເທິງລົດພີ່ນ້ອງ ມອຍຫຼາຍ. ພີ່ນ້ອງ ຊິຖ່າຍບັນຍາກາດ ດຽວຊິຣີວິວເຮືອນໃຫ້ເບິ່ງ. ເຮືອນນີ້ຄືເຮືອນພໍ່ປູ່ແມ່ຍ່າ ເຮືອນພໍ່ແມ່ຂອງພໍ່ຂ້ອຍເນາະ. ແມ່ນເບິດສາມຫຼັງພີ່ນ້ອງ. ເຮືອນມູນ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ໂຕນີ້ເຮືອນປະລໍ ນີ້ເຮືອນພໍ່ປູ່ແມ່ຍ່າ ພໍ່ປູ່ແມ່ຍ່າບໍ່ຢູ່ແລ້ວ ມີແຕ່ຜີໂຕນີ້ຢູ່ພີ່ນ້ອງ. ນີ້ຜູ້ສາວຜູ້ດຽວນີ້ ນີ້ແຫຼະເຈົ້າຂອງເຮືອນ.
งາມບໍ່?
ນີ້ງາມບໍ່ພີ່ນ້ອງ? ນ້ອງພໍ່ຂ້ອຍນີ້ ນ້ອງຫຼ້າລາວເນາະ. ຫຼ້າອີກຜູ້ໜຶ່ງກໍແມ່ນຢູ່ຕາໂອຍ. ນີ້ ເຈົ້າຂອງເຮືອນແທ້ໆກໍຊິແມ່ນອາວົງຫັ້ນແຫຼະນີ້ ອາວົງແຫຼະເປັນຄົນເຮັດເຮືອນໂຕນີ້ເນາະ. ຖືວ່າເງິນອາວົງຫັ້ນແຫຼະ ຜູ້ຂ້ອຍເວົ້າດຸໆຫັ້ນ ນ້ອງພໍ່ຂ້ອຍ. ນີ້ເຮືອນເກົ່າໂຕນີ້ ຕະກີ້ເຮືອນຫຼັງນີ້ຢູ່ພຸ້ນ ພາກັນຫາມມາເນາະພີ່ນ້ອງ. ນີ້ຄືບ້ານພໍ່ຂ້ອຍເນາະ ບ້ານແກ້ງກຸ ບ້ານເກີດເມືອງນອນລາວ ບ້ານອາວົງ. ນີ້ເຮືອນເກົ່າຫຼັງນີ້ ຖ່າຍຣີວິວໃຫ້ເບິ່ງ. ມີກົກບັກເງາະອີກເດ້ພີ່ນ້ອງ ມີກົກບັກມ່ວງ ບັກມີ້ ບັກເຟືອງ ມີຄົບເບິດ ພໍ່ປູ່ແມ່ຍ່າລາວປູກໄວ້. ໄປ ໄປ ນ້ຳເຢັນບໍ່? ນີ້ອາວົງຄືຂະໜາດບໍ່ໄດ້ເຮັດວຽກດອກອາວົງເອີຍ ໄປຊື່ໆນີ້.
ແທ້ໆ
ເຮັດຄືກັນ ເຮັດຄືກັນ
ເຮັດວຽກ ເຮັດວຽກຄ່ະ.
ວຽກເພິ່ນຫັ້ນແມ່ນວ່າຊິເອົາເຂົ້າໄປຂາຍກັບກິນ ວຽກເພິ່ນ. <laughs> ມື້ເຊົ້ານີ້ລົດເພິ່ນຂໍໄປຢຽບເຕັມຕີນລະວົງເອີຍ ຂໍຮອດສາລະວັນພຸ້ນ ເຕ້ຍແທ້ໆ ລົດເພິ່ນກໍດີ. ໄປ ລຸຍ ລຸຍ ລຸຍ. ໂອ້ ບັນຍາກາດພຸ້ນ ເລົ້າສອງອັນ. ແຕ່ຢ່າງໜ້ອຍອາວົງບໍ່ໄດ້ຢູ່ດອກນີ້ເນາະ ອາວົງລາວຢູ່ເຮືອນເກົ່າພຸ້ນແມ່ນບໍ່? ເຮືອນຫຼັງນັ້ນພຸ້ນເນາະ. ເຮືອນຂຽວນີ້ບໍ່ແມ່ນເງິນອາວົງບໍ່ສ້າງນີ້?
ບໍ່ ເງິນຂ້ອຍ.
ເວົ້າດີໆ.
ເງິນຂ້ອຍ.
ໂອ້ຍ ຂ້ອຍບໍ່ເຊື່ອດອກ ນີ້ເງິນອາວົງນີ້ສ້າງນີ້.
ເງິນຂ້ອຍ.
ບໍ່ ຂ້ອຍບໍ່ເຊື່ອ.
ອາວົງບໍ່ໄດ້ໃຫ້ ເງິນຂ້ອຍຈ້າ.
ນີ້ນ້ອງອາວົງພີ່ນ້ອງນີ້
ຫາມາແຕ່ໄທ ຫາມາແຕ່ໄທ.
ນ້ອງພໍ່ຂ້ອຍຄືກັນ ຜູ້ສາວ ຜູ້ສາວ ບໍ່ທັນມີຜົວນີ້.
ຫາໃຫ້ແມ່ເດີ.
ນີ້ ດິນນີ້ບັກກວ້າງໆນີ້ ດິນມູນ ນີ້ແຫຼະ ເພິ່ນນີ້ເປັນເຈົ້າຂອງນີ້.
ມີມໍລະດົກບັກຫຼາຍໆ.
ເອີ ໃຜຢາກໄດ້ເຮັດເມຍມາເອົາໂລດນີ້. ແຕ່ວ່າຄັນເອົາເພິ່ນເຮັດເມຍແລ້ວແມ່ນບໍ່ໄດ້ລູກນີ້ ເພິ່ນເຮັດໝັນ <laughs> ເພິ່ນເຮັດໝັນແລ້ວ. <laughs> ລຸຍເວີຍ ເຂົ້າຂຶ້ນບ້ານ
ຂຶ້ນເລົ້າ.
ເອີ ເຂົ້າຂຶ້ນເລົ້າເນາະ. ຄລິບຕາມລະດູພີ່ນ້ອງເອີຍ ຍາມກ່ຽວເຂົ້າພົ່ນເຂົ້າກໍເບິ່ງຄລິບພົ່ນເຂົ້າກ່ຽວເຂົ້າ ຍາມດຳນາກໍເບິ່ງດຳນາ ຍາມໃສ່ປາກໍ ຍາມຫາປາກໍເບິ່ງຍາມຫາປາ. ເອົາພີ່ນ້ອງ ຊິປິດຄລິບປະມານນີ້ເນາະ. ສຸດທ້າຍນີ້ກໍຂໍຂອບໃຈ FC ທຸກຄົນເນາະ ຢ່າລືມກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມເດີພີ່ນ້ອງ. ຂໍຂອບໃຈ ສະບາຍດີ. ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ອັນຕະລາຍແຮງ ຕີຮອດກາງຄືນເລີຍ. ຈັກຕາຍຕອນ 6 ໂມງ ຕີບໍ່ແລ້ວ ຕີກາງຄືນຕໍ່. ລົດຂ້ອຍກໍຢາງຮົ່ວອີກ ອັນຕະລາຍ ອັນຕະລາຍ. ຕີກາງຄືນເລີຍ ຕີກາງຄືນເລີຍ ໂຊ ໂຊ ໄດ້ 100 ປາຍສອບ.